สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเองอูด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  วันนี้เรากลับมาอยู่กับเจ้า pig racer ของเรานะ ซึ่ง เขาได้ทำการทดลองไปมากมายเกี่ยวกับกันชนสปริงด้านหลังกันชนสไลด์อันเนี้ยนะ ว่ามันเพิ่มความเร็วยังไง ก็เดี๋ยวไปดูในลิงก์ที่แปะไว้ให้นะ แต่คราวนี้เราอยากจะทำให้กันชนสปริงด้านหน้าเนี่ยมันเร็วขึ้น ซึ่ง นั่งคิดนอนคิด10ตลบก็ หาวิธีไม่ได้นะ สุดท้ายก็ได้มาหนึ่งวิธี ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นวิธีก็คือ ต้องติดทั้งหน้าและหลัง จึงจะทำให้กันชนสไลด์ด้านหน้าเร็วขึ้นได้ คราวนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าทำไมกันชนสไลด์ด้านหน้าและหลังติดคู่กันมันถึงจะเร็วขึ้นนะ ขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่าติด roller ตรงไหน แล้วมันเร็วหรือช้ามากกว่ากัน แล้วก็อันไหนมันมั่นคงหรือหวาดเสียวมากกว่ากันด้วยนะ โดยที่เราต้องดูระยะห่างจากล้อเป็นหลัก ล้อเนี่ยของเราตรงนี้นับเป็นจุดศูนย์กลางแล้วกันนะ เดินทางมาถึง roller หน้านี่คือระยะทางระหว่างล้อกับ roller หน้าใช่ไหม ยิ่ง roller ของเรายื่นออกมาด้านหน้ามากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งมีแรงไปต้านด้านหน้ามากขึ้น ต้านคำว่าต้านแปลว่ามันจะช้าลง นั่นคือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ชอบติดกันชน fully cowl ให้ roller มันมาลอยอยู่แถวๆนี้ แรงต้านมันจะลดลงแล้วมันก็จะเลี้ยวได้เร็วขึ้น เอ้าพี่ครับงั้นผมติด roller ไว้ตรงนี้มันก็เร็วสุดๆเลยไม่มีใครสู้ได้สิ ใช่มันเร็วจริงนะแต่ว่า roller ที่มันเร็วมากๆที่มันลอยอยู่ใกล้ๆล้อตรงนี้ มันเป็น roller ที่ไม่ค่อยมั่นคงนะ เพราะว่าอะไรกำแพงเรามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ย เสร็จแล้ว roller เรามันมาอยู่ตรงเนี้ย ตอนเลี้ยวมันจะพลิกง่าย มันจะพลิกปลิวออกไปได้ง่ายขึ้น ในขณะที่ถ้า roller มันเยื้องมาอยู่ด้านหน้านิดนึงเหมือนในคู่มือการประกอบธรรมดาเนี่ย มันจะพลิกยากนะเห็นปะมันจะมีอะไรไปต้านๆอยู่ด้านหน้าเห็นปะ ตอนที่มันอยากจะพลิกอะเพราะว่ารถเรามันวิ่งขึ้นหน้าอย่างเดียวนะ เวลามันจะพลิกมันจะไปชนก่อนอึ๊บอึ๊บเนี่ยเห็นไหม มันจะไปชนด้านหน้า แต่ถ้า roller เรามาลอยอยู่ด้านหลังเนี่ย มันจะพลิกมันไปเลยนะมันไม่มีอะไรจะพลิกไปชนกำแพง <laughs> นึกออกไหม เพราะงั้น ตำแหน่งของ roller ที่มันอยู่ใกล้ล้อมากๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีแรงต้านก็จริงมันพลิ้ว แต่มันปลิวง่ายเช่นกันนะ การที่เขาออกแบบมาให้มันอยู่ด้านหน้านิดนึงอ่ะมันเพื่อให้มัน balance เพราะงั้นเราก็เข้าใจตำแหน่งของ roller ด้านหน้าแล้วนะ งั้นคราวนี้ตำแหน่งของ roller ด้านหลังเนี่ยก็ในทำนองเดียวกันนะ แต่ว่า roller ด้านหลังมันไม่ค่อยมีเรื่องของแรงต้าน มากเท่ากับด้านหน้านะเท่าที่สังเกต งั้นทำไมเขาชอบติด roller ไว้ด้านหลังไกลๆล่ะครับพี่ทำไมพี่ถึงติดไว้ใกล้ๆตรงนี้ จากที่ศึกษามาเนี่ย roller ที่อยู่ใกล้ตรงนี้เนี่ย มันจะช่วยให้ออกโค้งได้ไวมากขึ้นนะ นั่นหมายความว่าเราจะเลี้ยวออกมาได้ เร็วมากขึ้นเลี้ยวเสร็จออกมาจากโค้งได้เร็วมากขึ้น เมื่อเทียบกับ roller ที่มาลอยอยู่ด้านหลังที่เขาชอบติด19มิลที่มันลอยๆอยู่ตรงเนี้ย เอางั้นทำไมเขาชอบติด19มิลกันล่ะครับ roller 19มิลจะทำให้วิ่งทางตรงได้มั่นคงมากนะ เพราะว่าทันทีที่เราติดไว้ด้านหลังตรงเนี้ยยาวๆเนี่ย เขาจะเอียงในรางได้น้อย เขาจะวิ่งเส้นตรงได้ดีขึ้น แต่ตอนออกจากโค้งเขาก็จะออกโค้งช้าหน่อยนะเพราะว่ากว่า roller ด้านหลังมันจะลากมาจนจบ เลนมันก็จะช้าหน่อย เพราะงั้น roller หลังที่ใกล้ล้อเนี่ย จะทำให้ออกจากโค้งได้ไวมากขึ้นนิดนึง แต่ roller ที่อยู่ด้านหลังนิดนึงเนี่ยมันจะช่วยให้ทางตรงดี ก็แล้วแต่ ตัดสินใจเลยนะ <laughs> ไม่มีผิดถูกนะอยากเล่นอะไรก็เล่นไป ส่วนที่2ที่จะทำให้ roller ของเราเนี่ยมันเลี้ยวได้เร็วมากหรือน้อยเนี่ยก็คือความสูงนะจากพื้น นี่ก็คือจุดที่ต่ำที่สุดของมันใช่ไหมสูงขึ้นมาเนี่ย roller ยิ่งต่ำแรงต้านยิ่งน้อย แรงต้านน้อยแปลว่าเร็ว อ้าวพี่ครับงั้นผมติดลงมาต่ำสุดด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวมันจะได้เร็วสุดๆมันไม่ผิดนะ <laughs> ทางทฤษฎีก็คือเร็วสุดๆจริงๆไม่เถียงแต่ก็ไม่ได้หมายความมันมั่นคงไง เพราะว่าเวลารถมันจะพลิกเนี่ยนะ เวลารถมันจะพลิกเนี่ยมันชนกำแพงใช่ไหมปุ๊บ ถ้าจุดที่ค้ำยันของมันอยู่สูงหน่อยมันก็จะพลิกได้ยากเห็นปะ มันจะแบบเอ้ยฉันไม่พลิกฉันไม่พลิกฉันสามารถอยู่ในรางเลี้ยวได้ แต่ถ้ามันต่ำลงมาเงี้ยมันสมมติว่า roller มาอยู่ด้านล่าง มันก็พลิกง่ายขึ้น มันไม่มีอะไรจะค้ำยันด้านบน ฮะ แต่ว่ามันก็จะเร็วขึ้นนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแรงต้าน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหลักใหญ่ใจความของเขาในเรื่องของจุดติดตั้ง roller ความสูงนะที่ส่งผลกับ ความเร็วนะ ส่วนเรื่องของขนาด roller เนี่ยก็มีผลอยู่นะแต่ว่าคือถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะไม่จบไม่สิ้นนาทีเพราะงั้น วันนี้ไม่พูดเรื่องของขนาด roller โอเคจาก2อย่างที่เราได้รับทราบมาเนี่ยนั่นหมายความว่า ติดกันชนสปริงด้านหน้าและด้านหลังมันเร็วขึ้นได้ยังไงนะ ดูจากด้านหน้าก่อน โอ้โห roller สูงมากเลยครับพี่ อันนี้เล่นล้อโตเลยนะ roller สูงจากพื้นตั้ง 2.5 เซนเนี่ย พี่ครับโคตรช้า ไม่ไหวอย่างนี้ช้ามาก ไม่เถียงนะ อันนี้คือช้าจริง มันจะกลายเป็น roller ที่ค่อนข้างช้านะสำหรับด้านหน้า เนื่องจากว่าโครง Super Two เนี่ยเราไม่สามารถติดให้มันเตี้ยไปได้มากกว่านี้แล้วมันติดได้แค่นี้ มันจะต้องมีการติด FRP ก่อน แล้วค่อยติดกันชนสไลด์ขึ้นมา แล้วก็ค่อยติด roller อย่างเงี้ยนะ แล้วอันนี้เป็นล้อโตด้วยยิ่งสูงเลย อ่ะ เพราะฉะนั้น อันนี้คือความสูงที่มันทำได้ต่ำสุดแหละคือ 2.5 เซน โอ้ อย่างนี้เป็น roller ที่ช้ามากเลยครับพี่ ก็ตามนั้นแหละ แต่ตอนเลี้ยวมันจะเร็วขึ้นนะ เพราะว่าอะไร ตอนเลี้ยวเนี่ย มันโดนกำแพงชนยุบเข้ามา ปื๊ด แล้ว roller ที่ใกล้ล้อเข้ามาเนี่ย มันจะมีแรงต้านลดลง แฮ่ นั่นหมายความว่าตอนเลี้ยวมันจะชดเชยด้วยการยุบเข้ามาแล้วก็เพิ่มความเร็วนะ เอ๊ะ แต่ว่าด้านหน้ามันยุบเข้ามาอย่างเงี้ย แปลว่าหน้ามันจะชนกำแพงว่าไถกำแพงมันก็จะช้าใช่ไหมครับ นั่นคือสาเหตุที่เราต้องติดด้านหลังด้วยเพื่อให้ด้านหลังมันยุบเข้ามาด้วยกัน พอมันยุบเข้ามาด้วยกันเนี่ย คราวนี้มันเพิ่มความเร็วทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ แล้วพอใกล้ล้อเนี่ยก็ทำให้แรงต้านลดลง ทำให้เพิ่มความเร็วได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันยังพลิกยากขึ้นด้วย เพราะว่า รถไปแนบกำแพงมากขึ้น ดังนั้นวิธีการทำให้กันชนสปริงด้านหน้าเร็วขึ้นได้ ก็จะต้องติดคู่กับด้านหลังเท่านั้นนะ จากที่ วิจัยมา เพราะงั้นถ้าใครอยากจะเล่นกันชนสปริงนะ ถ้าติดแค่ชิ้นเดียวต้องติดด้านหลัง มันถึงจะมีโอกาสเร็วขึ้น แต่ถ้าอยากติดด้านหน้าให้มันเร็วขึ้นต้องติดแพ็คคู่ ติดด้านหลังด้วย มันถึงจะเร็วขึ้นได้ ไม่งั้นมันจะช้าลงอย่างเดียวนะ ก็ ลองพิจารณาดูแล้วกัน ส่วนการติดด้านหน้าของโครง VS กับโครง Super 2 เนี่ยเขาจะไม่สามารถติดลงไปที่เชสซีได้โดยตรง เพราะว่ามันไม่มีรูที่พอดี จะต้องใช้แผ่น FRP ก็ทำให้เขาสูงนิดนึง อันนี้ก็ต้องยอมรับไป แต่ถ้าเป็นโครง AR MA FMA แล้วก็ VZ เนี่ยก็สามารถที่จะขันน็อตติดได้เลย roller เราก็จะเตี้ยลงนิดนึง มันหมายความว่ามันจะเร็วขึ้นด้วยนะ และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเล่นกันชนสปริงหน้าต้องติดด้านหลังด้วยนะ เพราะไม่งั้นจะช้าลง ส่วนคลิปวิดีโอที่ไปวิ่งเนี่ย เดี๋ยวไว้คราวหน้าเอามาให้ดูทีหลังนะ <laughs> พอดียังไม่ได้ไปที่สนามเลยก็เดี๋ยวไปวิ่งมาให้ดูว่ามันได้ดีตามคาดหรือเปล่านะ แต่ pig racer มีความมั่นใจว่ามันจะต้องดีแน่นอนเลยอ่ะหล่อขนาดนี้ โอเคนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะอูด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 